เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับสไลม์ร้านแพรวพลอยเซตนี้นะคะ เซตหกกระปุกนะคะ กระปุกเล็กๆ มีหลายๆสีหลายๆแบบเลยนะ นี่นะคะ ก็คือหกกระปุกที่เราจะได้รูปตุ๊กตาใส่แว่นมัดผมนะคะ
เป็นนะ
ตัวย่อของร้านก็คือ P P P S แล้วก็ B dot นะคะ shop โอเค เนื้อสไลม์ดูอย่างนี้ ยังไม่เหลวเลยนะ นี่เป็นสูตรขุ่น พี่ตาลจะมาแกะแล้วก็เล่นให้ดูนะคะ อืม เอาอันไหนดี สีนี้ก่อนดีกว่า อืม ลองจิ้มให้ดูก่อนนะ อืม เนื้อสไลม์ไม่เหลวเลยนะคะ ดูหยิบออกมาแล้วก็โอเคมาก ค่ะ อันนี้พี่ตาลได้มาจากร้านชวาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ เนื้อสไลม์ อืม โอ้เล่นดีนะคะ ไม่ติดมือเลย เนื้อแน่นมากๆ อันนี้เป็นสีขุ่นเนาะ สีม่วง เอาออกมาแล้วก็เล่นได้เลยนะ กำลังดี อันนี้ถ้าเราเล่นแล้วสีมันต้องเปลี่ยนแน่เลย ก้นกระปุกมีตัว glitter กากเพชรให้ด้วยนะ เป็นหัวใจสิ ไม่ใช่กากเพชร อันนี้จะเป็นหัวใจดาว เดี๋ยวเล่นอันนี้ให้ดูด้วยดีกว่า พวกของตกแต่งอะเวลาใส่กระปุกแล้วอะมันจะลงก้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเลย สองสีนะ อันนี้จะเป็นตัวสองสีออกสีเหมือนพาสเทลหน่อย นี่นะคะ พอมันมารวมๆกันแล้วมันก็สวยเนาะ <laughs> นี่ เนื้อสไลม์โอเคมากเลย เนื้อดีนะ นี่เล่นแล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ยืดดีมาก ต่อไปเรามาดูตัวที่เป็นกากเพชรกันบ้างนะ สีชมพูอันนี้เลย เป็นเนื้อสไลม์ที่มีกากเพชรนะคะ อันนี้ค่อนข้างนิ่มนะ อันนี้จะเป็นที่ใช้กาวสูตรใสทำ มันจะนุ่มกว่าพวกกาวสูตรขุ่นนะ สีสวยมากๆ ลองเอามาเล่นดูเลย อันนี้เสียงจิ้มจะแบบดีกว่านะ โห อันนี้ดีมากๆ คือเนื้อสวยมาก ว้าว ดีดี อันนี้สวยอ่ะ ว้าย <laughs> ยืดได้ดีมาก <laughs> เนื้อโอเคมากเลยนะ สำหรับสไลม์ร้านนี้นะคะ พี่ตาลว่าดีอ่ะ สีดี สีสวยมาก อันต่อไป นี่เลย ปิ้ง ว้าว สีดีเหมือนกันอันนี้กากเพชรสวยๆเลยนะเงาวิ้งเลย ออกมาเล่นเลยดีกว่า เฮ้ย อันนี้ได้หมู่ดาวแล้วก็ อันนี้มาด้วยนะ หัวใจ เซตนี้คุ้มมากเลยนะ สวย สุดๆ <laughs> เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่เนื้อสไลม์ดีมาก นั่นเห็นดาวสวยมากเหมือนกาแล็กซี่หมู่ดาว <laughs> หืมเราเล่นไปนี่กากเพชรติดมือเลยนะ เวลาน้องๆเล่นเสร็จแล้วเนาะต้องล้างมือด้วยนะคะ ครั้งเลยที่เราเล่นสไลม์ ต้องล้างมือให้สะอาดนะ สไลม์นี่มันก็มีกาวมีอะไรนะเข้าปากไม่ได้ทานไม่ได้ว้ายสวยอ่ะสีนี้ดีอุ๊ยแต่เล่นเพลินมาก โอ้ยดูสีต่อไปบ้าง <laughs> เล่นจนเพลินเลย นี่ให้ดูอีกทีนึงว่ามันเงามาก <laughs> อันนี้ก็เป็น สีแดงสดใสอันนี้ก็ได้หมูดาวเหมือนกันนะ อืม นะ ใส สวยสีสวยมาก ว้ายสวยมากเลยอะสีแบบซอสมะเขือเทศมากเลย นี่เรามองเห็นตรงนี้เลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสดใสเนาะมันก็จะเห็นชัดเลยนะพวกดาวพวก ตัว glitter ที่เราใส่ไป เอออันนี้ดีเนาะสไลม์ร้านนี้ดีจังเลยมัน เนื้อเขาดีมากเลยอะ พี่ตาลว่านะที่จะเอามาทำขายได้นี่ต้องแบบ เขาเรียกว่ายังไงมีสูตรที่เจ๋งมากๆแล้วอ่ะถึงจะเอามาทำขายนะ นี่ ดีเล่นดีนะคะสำหรับสไลม์ ร้านแพรวพลอยนะ อืม โอ้ว้า อยากให้เห็นแบบว่ามันแผ่ได้ กว้างมากๆเลย <laughs> สวยอืมเนื้อดีนะเดี๋ยวดูอันต่อไปอันสุดท้ายแล้ว เนื้อใสๆ อืมเสียงดี <laughs> ฟินฟินนะ โหใสมาก ใสแบบกระจกเลยอะ <laughs> เจ๋งมากๆเลยสำหรับสไลม์แพรวพลอยนะจ๊ะ โอ้สวยสวยสวย ยืดดี สีฟ้านี่กระจกมากเลยนะอุ้ย คือดีดีทุกอันเลย พี่ตาลก็ได้เซตนี้มาก็โอเคมากเลยนะ ได้หลายกระปุกเลยทีเดียวโลโก้นะ ครบคุ้มมากเซตนี้นะ สีก็สวยนี่เล่นๆไปแล้วก็จะเป็นสีนี้ อันนี้ก็ มีกาบเพชรอะวิบวับมาก มี glitter ให้ด้วยนี่สีนี้ยิ่งสวยเลย โอเคสำหรับสไลม์ร้านแพรวพลอยนะคะพี่ตาลก็รีวิวให้ดูเท่านี้นะ หกกระปุกนี้ก็โอเคเลยเนื้อดีมากๆเลยเล่นสนุกเป็นยังไงบ้างคะสำหรับอ่าสไลม์แพรวพลอยนะคะเซ็ตหกกระปุกเล็กๆอันนี้นะที่พี่ตาลเอามารีวิวให้ดูกันในวันนี้ เล่นดีแล้วก็เนื้อดีมากๆเลยนะคะเป็นเซ็ตที่คุ้มมากๆได้หลายสีนะหลายแบบด้วยยังไงคลิปนี้พี่ตาลก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้พี่ตาลด้วยนะคะ ไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะน้องๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเซตนี้โอ้ เล่นสนุกมากๆเลยคุ้มสุดเลย โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ